สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ที่ดินโคราชครับ วันนี้แมนมีบ้านสวนมานำเสนอครับผม รับรองได้เลยครับ ถ้าซื้อบ้านสวนหลังนี้มีแต่คุ้มกับคุ้มนะครับ เพราะอะไรนั่นเลยครับ เดี๋ยวแมนพาไปชมครับว่าซื้อบ้านหลังนี้แล้วจะคุ้มมากขนาดไหนครับ เดี๋ยวตามแมนไปรับชมรับฟังกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยต้องเอ่ยคำว่าสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ที่ดินโคราชของแมนนะครับ ขอบคุณสำหรับผู้ชมที่ติดตามแมนมาตลอดรับชมรับฟังแมนมาตลอดนะครับ เดี๋ยวเราไปชมที่ดินแปลงนี้กันเลยครับ ที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินโคราช number สองร้อยหกสิบเอ็ด ครับ ขายที่ดินพร้อมบ้านโฉนด สิบ ไร่ หนึ่งร้อยสี่ ตารางวาครับ เจ้าของที่ได้ร้องขายในราคา หนึ่งล้านหกแสน บาท ยกแปลงพร้อมบ้านพร้อมโอนกันเลยทีเดียวครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ ที่แมนว่าคุ้มตอนแรกนะครับ แค่ที่นะครับ หรือว่าพื้นที่ที่ดิน สิบ ไร่ หนึ่งล้านหกแสน บาทก็คุ้มแล้วครับ ยังจะมาแถมบ้านอีกหนึ่งหลังครับ แล้วก็ภายในสวนภายในพื้นที่นะครับ จะมีผลไม้ครับผม มีทั้งกล้วย มีทั้งหน่อไม้ แล้วก็มีบ่อน้ำไว้สำหรับเลี้ยงปลานะครับ คุ้มมากๆเลยครับ ดูผลิตภัณฑ์นะครับ ดูกล้วยครับ ที่แมนพาชมนะครับ กล้วยจะมีหวีนะครับ หรือว่ามีผลเกือบจะทุกต้นเลยครับ แล้วก็ผลดกด้วยครับผม และในที่ดินก็ยังมีพื้นที่ทำไร่มันสำปะหลังอยู่ประมาณ สองถึงสาม ไร่กันเลยทีเดียวครับ เดี๋ยวแมนพาเดินไปรับชมนะครับ ที่ดินเป็นสัดเป็นส่วนไปตามขั้นตอนครับ เดี๋ยวแมนพาเดินไปชมบ้านก่อนนะครับ เห็นไหมครับ สำหรับบ้านหลังนี้แมนไม่ต้องพูดมากเลยครับ ให้ภาพมันเล่าเรื่องนะครับ ว่าบ้านหลังนี้สวยงามขนาดไหนนะครับ บ้านหลังนี้ยังใหม่อยู่เลยครับ ยังสะอาดอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวให้ภาพเล่าเรื่องเอาครับ แมนก็แค่นำภาพนะครับนำวิดีโอมาปะติดปะต่อครับผมแล้วก็เล่าบางฉากบางตอนนะครับ เพราะว่าที่ดินแปลงนี้สวยอยู่แล้วครับ และบ้านหลังนี้ก็จะเป็นบ้านชั้นเดียวครับ ข้างในมี สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องโถง เป็นเป็นบ้านที่ผิวนะครับ ขัดมันได้สวยมากครับ และไม่ต้องห่วงนะครับว่าบ้านหลังนี้จะไม่มีไฟฟ้าประปาใช้นะครับ เพราะว่าเจ้าของบ้านได้มีระบบไฟฟ้าโซลาร์เซลล์เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวแมนจะพาไปชมนะครับ ระบบโซลาร์เซลล์ไฟฟ้าของที่ดินแปลงนี้ครับ เดี๋ยวก่อนอื่นแมนพาเดินไปชมรอบๆกันก่อนนะครับ ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยนะครับว่าถ้ามาอยู่ที่ดินแปลงนี้แล้วมาอยู่บ้านสวนแปลงนี้แล้ว มีสถานที่ใกล้เคียงอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวแมนจะมาบอกครับ ที่ดินแปลงนี้จะใกล้ถนนลาดยางนะครับ เป็นถนนลาดยางในชุมชนครับผมที่เราลงมาเมื่อสักครู่นี้เพียงแค่ หนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้นครับ แล้วก็ใกล้หมู่บ้านบ้านหนองแหนนะครับ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร ใกล้แหล่งชุมชน สอง กิโลเมตรครับ ตรงบริเวณนั้นนะครับ ก็จะมีร้านขายของชำต่างๆครับ แล้วก็มีเพื่อนบ้านอยู่อาศัยเต็มไปหมดเลยนะครับสำหรับตรงบริเวณนั้นครับ และที่ดินแปลงนี้จะใกล้ถนนหมายเลข สองศูนย์ห้า นะครับ เป็นถนนเส้นหลัก และถนนหมายเลข สองศูนย์หนึ่ง นะครับ เป็นเส้นหลักเหมือนกันครับ เพียงแค่ สิบ กิโลเมตรเท่านั้นครับ และที่ดินแปลงนี้จะห่างสี่แยกบ้านหนองบัวโคก ยี่สิบ กิโลเมตร ห่างเซเว่นอีเลฟเว่น ห่างปั๊มน้ำมัน พีที ปั๊มน้ำมันเอสโซ หรือว่าตลาดสด เพียงแค่ ยี่สิบ กิโลเมตรครับ และที่ดินแปลงนี้จะห่างตัวเมืองโคราช เจ็ดสิบ กิโลเมตร ห่างกรุงเทพมหานคร สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตร ที่ดินจะตั้งอยู่ที่ตำบลหนองกราด อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมาครับ และตรงนี้ก็คือบ่อน้ำของเราครับผมบ่อน้ำในที่ดินสามารถเลี้ยงปลาได้หรือว่าสูบน้ำนะครับมาใช้ได้ครับผม เจ้าของที่ก็ได้สูบน้ำตรงนี้นะครับ เพื่อมาทำการเกษตรครับ แล้วก็ใช้อาบนะครับ ถ้าท่านใดที่อยากมาอยู่ที่นี่นะครับ อยากมาซื้อครับผม รับรองคุ้มแน่นอนครับ แล้วก็ที่ดินแถวนี้นะครับ เอ่อ ทางเข้าทางออกนะครับ ก็จะมีชาวบ้านนะครับ ที่มาทำสวนทำไร่กันเป็นประจำเลยครับ จะเห็นคนนะครับ ขวักไขว่ไปมาครับผมเยอะแยะอยู่นะครับ ไม่เปี่ยวครับ ไม่เปี่ยวครับ และตรงนี้ก็จะเป็นโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วก็มีระบบเจาะน้ำบาดาลด้วยครับ ระบบโซลาร์เซลล์เจ้าของที่ได้ติดตั้งทำเรียบร้อยแล้วนะครับ เราไม่ต้องมาทำใหม่เพิ่มเติมครับ เดี๋ยวเรามาดูระบบกันนะครับ โครงสร้างไฟฟ้าหรือว่าตู้ ตู้ไฟหรือเปล่าครับ แมนก็ไม่เข้าใจนะครับ เพราะว่าแมนไม่ได้เก่งโครงสร้างตรงนี้ครับ แต่ว่าเจ้าของที่เขาก็บอกนะครับว่าใช้ไฟได้ตลอดครับผม รับรองครับที่นี่ไม่มีขโมยขโจรแน่นอนครับ เพราะว่าเจ้าของที่ได้ติดตั้งมานะครับ ผมไม่เคยหายเลยครับของ ตรงนี้ก็จะเป็นตู้ไฟนะครับ ตรงนี้ครับเป็นตู้พลังงานโซลาร์เซลล์นะครับ ที่มาแปลงไฟครับ น่าจะเป็นเช่นนั้นนะครับ แมนก็ไม่ค่อยทราบเหมือนกันครับผม นี่แมนเปิดเสียงให้ฟังเลยนะครับ แมนก็ได้มาทำคลิปรีวิวขายที่จังหวัดนครราชสีมานะครับ แมนอาจจะเอ่อโปรโมทหรือว่าแมนอาจจะมาถ่ายคลิปถ่ายทำวิดีโอ หรือว่าแมนจะอัดคลิปบ้านนอกบ้านนอกหน่อยนะครับ แมนก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยครับ เพราะว่าแมนก็พยายามทำให้ดีที่สุดแล้วครับผม แมนก็เป็นคนบ้านนอกบ้านนอกธรรมดาครับผม แมนก็ถ้าเป็นบ้านแมนแมนขุดหน่อไม้ทานแล้วนะครับนะครับ <laughs> ถ้าอยู่ใกล้บ้านแมนแมนก็วิ่งมาขอเจ้าของที่แมนก็ขุดหน่อไม้ไปต้มแล้วครับ <laughs> และสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าท่านใดสนใจที่ดินแปลงนี้ ติดต่อสอบถามแมนได้ที่ครับทางเบอร์โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ เก้า แปด เก้า ห้า หนึ่ง แปด สาม ห้า สอง ครับ เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์ด้วยนะครับ ถ้าอยากมาชมที่ดินแปลงนี้นะครับ อยากมาขอดู location ก่อนได้ครับผม แมนจะส่งโฉนดและ location ให้นะครับผม add ไลน์แมนมาได้ครับผม แมนอยากให้ดู location ก่อนนะครับ ตัดสินใจกันก่อนครับว่าที่ดินแปลงนี้ location ถูกตาต้องใจหรือเปล่านะครับ แมนไม่อยากให้มาเสียเที่ยวเสียเวลากันนะครับ ถ้าท่านใดที่ชื่นชอบบ้านสวน แมนว่าที่ดินแปลงนี้เหมาะมากเลยครับ เหมาะแก่การอยู่อาศัย แล้วก็เหมาะแก่การพักผ่อนครับผมสำหรับบ้านสวนเลย และสำหรับคลิปนี้แมนคงต้องจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและรับฟังนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ